คิดแล้วทำ อำพร ยูทูบ
ฮีโน่ เอฟ ซี สี่ เจ ครับผม อำพร ยูทูบ
สี่เจ
ครับกลับมารีวิวขายรถ หกล้อ ช่วงยาวนะครับ เป็นรถหกล้อฮีโน่ เอฟ ซี สี่ เจ ร้อยสี่สิบแรงครับ
เครื่อง
ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบนะพี่น้อง ครับ อำพร ยูทูบ กลับมารีวิว ขายราคาตั้งไว้อยู่ที่ สามแสน หกหมื่นห้าพันบาท ราคากับพูดคุยต่อรองกันได้พี่น้องเด้อครับสนใจก็โทรเข้ามาครับ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด อำพร ยูทูบ ครับพี่น้อง กะมาเบิง รายละเอียดของรถครับ ครับกะพยายามถ่ายไปรอบๆให้พี่น้องเด้อเบิงเด้อครับเด้อ เป็นรถช่วงยาวเด้อพี่น้อง ความยาวก็อยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบ พี่น้อง เป็นรถ บ่มี คอกนะพี่น้อง เป็นรถที่บ่มีคอก
ยาวห้าเมตรห้าสิบ
ฮีโน่เอฟซีสี่ เจ ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เล่มพรบ พร้อมโอนเด้อพี่น้องเด้อ รถพร้อมใส่งานเอกสารพร้อมโอนครับ พิกัดรถอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี พาเบิงคัสซี่นะพี่น้อง สภาพดีคัสซี่สวย เป็นรถเดิมๆเด้อพี่น้อง ครับ ถ่ายเบิ่งช่วงล่างให้เบิ่ง แต่ท้ายเท่าที่สิถ่ายได้เด้อพี่น้องเด้อในช่วงล่าง พาไปรอบๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ เดิมๆบาร์โค้ดยังเดิมๆครับ ครับพี่น้องครับมาเบิ่ง ภายในนะครับ เบิ่งภายในหัวเก๋งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ
แอร์เย็นนะฮะ
ระบบแอร์เย็น ครับพี่น้อง
มีเบาะขาด
เบาะกะขาด ตามสภาพครับผม ขายตามสภาพนะครับ ราคาตั้งไว้อยู่ สามแสน หกหมื่นห้าพัน บาท พี่น้องเด้อ สนใจก็โทรเข้ามาครับ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับพี่น้องครับมาเบิ่ง ภายในหัวเก๋งทางด้านขวามือครับ ด้านพวงมาลัยผมจะเปิดประตู แต่ยังเปิดเงียบอยู่พี่น้อง เป็นยางสภาพ จะพอใส่อยู่พี่น้อง ฮีโน่นะครับฝาโคดยังดีๆยังเดิมๆพี่น้องรถเดิม รถเดิมรถเดิมครับ รถพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนนะครับเด้อพี่น้อง ระบบแอร์เย็นเด้อพี่น้องเด้อแอร์เย็นจนหนาวพุ่นล่ะพี่น้องครับ เบิ่งสภาพภายในก็ดูดูดีพอใส่อยู่นะพี่น้องเนาะ ประตูกับปิดเนียบอยู่ครับ สภาพเดิมๆครับประตูกับปิดได้ดี สภาพเดิมนะพี่น้องเนาะครับพี่น้องจากนี้ก็มาเบิ่งรายละเอียดของเหลี่ยมกันครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งเหลี่ยม นี่ครับเป็นรถจดทะเบียนปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบครับเป็นรถปีสี่สิบนะพี่น้องเนาะ ฮีโน่ เอฟ ซี สี่ เจ หนึ่งร้อยสี่สิบแรงครับครับพี่น้องมาฟังเสียงเครื่องกันต่อครับ ตามหัวให้พี่น้อง ได้เบิ่ง ได้ฟังเสียงเครื่องกันครับ เอฟ ซี สี่ เจ นะครับเร่งพันสี่ ดูดนะครับดูดีดูดี เครื่องยังปิดอยู่ ส่วนเกวัดน้ำมันเครื่องครับถอดมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพอมี ดันนะครับพอมีควันมีอายออกมาด้วยพี่น้องเด้อ ระบบเครื่องฟิตนะครับฟิตดี เครื่องแห้งพี่น้องเครื่องแห้งสภาพเครื่องสดสวย แห้งดี ระบบหม้อน้ำนะครับพี่น้องได้เบิ่งไกลนะครับระบบหม้อน้ำ วนดีได้อพี่น้อง นะครับ เร่งให้พี่น้องได้ฟังกันเลยครับนี่ เครื่องแห้งดีแห้งพี่น้องเครื่องแห้งดีแห้งสะอาด เครื่องแห้ง มันเป็นแรงเดินหาพี่น้องเอ้ย ครับเปิดฝาเฝ้าให้พี่น้องได้เบิ่งเลยล่ะ เครื่องดีนะพี่น้องเครื่องดีเครื่องฟิตดีแห้ง พี่น้องซื้อไปบ่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับพี่น้องครับ พี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วหวังว่าคงสิถูกใจบ่หลายก็น้อยนะพี่น้องเนาะ เร่งเครื่องครับเร่งเครื่องพี่น้องได้ฟังกัน พี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามนะพี่น้องกดติดตามนำแน่ครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะรับคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆหน้าจอของท่านผู้ชม ได้รับคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยครับผม ราคาก็ตั้งไว้ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด อำพร ยูทูบ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับคลิปหน้าจังพอกับผมใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ